ไม่มัดอะไรให้ผมข้างหลังเลยครับ อย่างกับมะขามเปียกครับ ใช่ฮะ
ใช่ฮะ พี่เต๋าสมชายเนี่ย
โอ้
เกิดทันไหมล่ะเฮีย
โอ้ผมเคยตั้งนานแล้วครับผมทันครับเพลงผมก็ร้องได้ฮะขึ้นให้ผมเลยอุ้ย
เอ้าไม่เอา น้องโบไม่ทำน้อง
รำคาญพูดเยอะตัวนี้
เออ พูดเยอะเอาหนูไปไปไปตรงนู้นลูก
ไม่มีช่องว่างให้หนูพูดบ้างเลยอะ
ดูสิคะน่ะ
เลยฮะไม่จุย เลยฮะ
อร่อยฮะเสื้อไม่มีฮะเออต้องใส่เสื้อพี่เขาก่อนนะฮะ
เอาผมต้องใส่เสื้อพี่เขาครับ
เออเข้า
ผมโตยังไม่ทันครับ
เออใส่ยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์ไปฮะ
พับแขนครับผมตามบอยสเกลฮะ
ครับ นะ
พี่ตาเขาร้องเพลงอะไรนะ
อย่าโกหกเชียนใช่ป่ะ อย่าทำอย่างนั้น
อะไรพิเศษฮะ
ที่เสกโปกโตลูกเอ้ยโลโซ อย่าไปอ้างอิงเขานะลูกเพราะเราไข่อย่างน้อย โอ้ยนินนินเอ้ยเสื้อไหนก็ใส่ไม่ได้หรอลูก
ทำไมฮะ
อ่ะหนูก็ใส่เสื้อพี่เขาก่อนลูก
ผมเป็นแมวเด็กอยู่ฮะ
เออเหลืองหมดเลยลูกโอ้โบ
จะมี
อืม เอฟ ซี เขาคิดถึงน้องโบด้วยนะไอ้โบ
คิดถึงหนู
เออน้องโบพูดเยอะเนอะหน่อยพอมีพอมีดำเกิงมาน้องโบจะไม่ค่อยได้พูดเลย ค่ะพี่โลกลบศูนย์องศานะแจ้งไว้ตรงนี้เลย
แจ้งไว้ตรงนี้เลยลบหนูรู้หรือ
อืมไอ้ประหลอดประหลอดมันเสื่อม
ปวดเสีย
ประหลอดเสื่อมประหลอดเสีย โอ้มานั่งตรงนี้ลูกโอ้เราขายขนมแมวเลียกันใกล้จะหมดแล้วค่ะมากันเลยค่ะ
เอางี้เหรอ
เอากันกงๆเลยยิงตรงประเด็นเลยขนมแมวเลียค่ะคนไม่เลียแมวเลียอ่ะพี่โบโบไม่เอาเหรอลูก
เอาไงผมมาแล้วฮะแม่
มาแล้วฮะเราจะอยู่ยังไง
เขาเรียกว่าสามสามตัวบาทนะเก่งสามชาฮะ
ใครเขาจะรับแกเขาแกงอันหนึ่งกินสามซองฮะเพราะว่าเขากินข้าวไปแล้ว
แบ่งกันฮะเป็นพี่น้องต้องแบ่งกันฮะ
อือหืออย่าเลียเร็วนะพี่น้องอ่ะ
ทำไมฮะ
พี่น้องฮะเลียเร็วเกินฮะ
พี่น้องเร็วๆไม่ได้เหรอฮะ
เออไม่ได้ฮะหมดไวไงพี่น้องกินข้าวไปแล้วนะพี่น้องกินกุ้งไงนะเดี๋ยวนี้พี่น้องเก่งว่ะ
ถ้าผมเป็นเฮียไงผมก็ต้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
กินกินของแพงไงเนาะเฮีย
ผมทานเก่งฮะ
เออแต่เฮียเขาขายของเก่งให้เขากินเถอะให้เขากินกับพี่นุ่นด้วย
ใครสนใจก็สั่งเข้ามานะครับตอนนี้เหลือน้อยมากๆแล้ว
กินหมดแล้วเซ่
เฮ้ยรู้ได้ไงฮะ
รีบเลยค่ะ เอฟ ซี เท่าไหร่เฮียขาย
หนึ่งสองสี่สิบห้าบาทฮะ
อ่าเฮียขายของเลย
ซื้อสิบซองสี่ร้อยห้าสิบบาทแถมหนึ่งแพ็คจัดส่งฟรี
จะหมดแล้วฮะเหลืออีก
ช้าหมดอดนะครับเพราะว่าผมก็จะไม่มีกินแล้วครับเหลือน้อยสีแล้วฮะ
อ่าเหลือน้อยสีเหลือสี่สีเองเฮียบอกด้วยน่ะมันขายเก่งนะเนี่ยอย่าไปเดินเช้าตีสี่ตีห้าไม่ได้นะโอ้โห
ทำไมฮะ
ญาติโยมเต็มหมดอ่ะน่ะ
ยังโจ๊กเอา
รออือหือรอเลยเขารอใส่บาตรไม่ได้รอให้อาหารแมว
โอ้ สิบแปดนะครับเสียงครับเสียง
ที่แปด เสียงนะครับโอ้อร่อยเนาะอันนี้สีเขียวรสอะไรเฮีย
สีเขียวรสมิ้นท์ครับ
บ้าแล้วมั้ง รสเนื้อวัว
งอแล้วครับ
เนื้อวัวก็เนื้อแกะเฮียชอบกินเนี่ยเนื้อวัวเนื้อแกะผสมกันเนี่ยโอ้หากินยากนะเนื้อวัวก็ว่าแพงแล้วเนื้อแกะแพงกว่าเนื้อวัวเอ๊ะเขาไปเอายังไงผสมกันได้วะเนี่ย
ถ้าเนื้อไม่ได้เก่งก็จะกินไม่ได้นะพี่
อืมลิปอายเหรอเขาว่างั้นก็พูดตามเขาลิปอายเหรออืม
หัวแม่มัดอะไรให้ผมข้างหลังเลยครับ อย่างกับมะขามเปียกครับ
ใส่ไม่ได้ไงครับมันตัวใหญ่ครับเสื้อใส่ของพี่เขาไปก่อนครับ
โอ้โห
เดี๋ยวขายหมดแล้วไปซื้อให้ใหม่ครับเฮีย
เฮียก็ต้องทนไปก่อนนะฮะ
ทนไปก่อนฮะตอนนี้พี่โลกหนาวติดลบอยู่ฮะเฮียหำก็เย็นหูก็เย็น
โอ้ถูกใจเฮีย ใครให้ใครเฮีย
ไข่ไข่ ไข่เฮียนี่เย็นเจ็บแล้ว
ใครเฮียจิ๊บจิ๊บฮะ
เจ็บเจ็บเจ็บเลยอร่อยเฮียมึงจะเอาอีกหรือ
มีอีกไหมล่ะฮะ
มีสิฮะเอารสไก่เลยเฮีย เฮียใส่เสื้ออะไรอย่างงี้คะ
ผมเท่ไงผมเป็นวัยรุ่นไงครับ
วัยรุ่นยุคไหนเฮีย
ยุคดึกดำบรรพ์มั้งอะ
เด็กดำบันเขาก็ปันแขนอย่างนี้แหละเขาพร้อมที่จะตุยพร้อมที่จะต่อย
ผมตีฟันใจนะผม
นะ อ่ารุ่นยุค
ตีรันฟันแทงเนี่ยผมถนัดครับ
ยุคพี่เต๋าไงพี่เต๋าพี่เต๋าสมชายไง
ใช่ฮะ
ใช่ฮะพี่เต๋าสมชายเนี่ยเกิดทันไหมล่ะเฮีย
โอ้ โอ้ผมเคยตั้งนานแล้วครับผมทันครับผมเองผมก็ร้องได้ฮะ
อ่าร้องเลย
ร้องไงฮะขึ้นยังไงฮะขึ้นให้ผมสักหน่อยครับ
ครับ ลงก่อนแล้วกันก่อนจะขึ้น
ขึ้นให้ผมจะอุ้ย
อ้าวไม่เอาน้องโบไม่ทำน้อง
ลำคาญพูดเยอะตัวนี้
เออพูดเยอะเอาหนูไปไปไปตรงนู้นลูก
ไม่มีช่องว่างให้หนูพูดเลย
โอ้โถน้องสารเนาะเมื่อก่อนเคยพูดอยู่คนเดียวเนาะโอ้มองก็จนตานะ
อะไร
ไม่เอาลูกไม่แค้น
เมื่อกี้อะไรครับฟ้าผ่า
<laughs> อะไรแวบๆอะไรแวบๆ
ฟ้าผ่าเข้าหน้า ผมจะร้องเพลงเลยฟ้าผ่าฮะ
เพลงอะไรนะลูกอะไรนะเพลงอะไรนะ สิ่งเดียวที่มี นั่นก็คือขนมแมวเลียเอาของขายของกินทุกวัน
อร่อยทุกวัน
เออมีห้ารสไง นี่รส ไก่ และปลาหิมะ
อือหือ
เออ เป็นจองสี ฟ้า เดี๋ยวแต่งใหม่ นี่ก็มีอีกรส
อะไรฮะ
รสเนื้อวัวเนื้อแกะ มันซองสีเขียว อร่อยเยี่ยวล่า
เดี๋ยวว่าเทปซีรำคาญเลยผมก็รำคาญนะ ผมเริ่มรำคาญแล้วฮะ
ต้อง ต้องกินอีกซองให้มันรู้แล้วกันไป
ต่างคนต่างพูดไม่ออกด้วย
ต้องกิน เฮ้ยนี่ก็บอกก็ยิ่งพูดอะไรไม่รู้เรื่องอยู่นะ <laughs> ไก่สั่นไงว่าเงี้ยว่างั้นอ่ะ ให้รู้ไว้ขาดห้าซองนั่นไง จะต้องตายแน่นอ
จะให้เธอคนเดี ยว
น โอ้ยมาจากวัดไหนกันเนี่ยหอนเห่าหอนกันจ้า
มั่วกันไปหมด
<laughs> มุกสดไงฮะเฮีย
มุกสดก็จะมั่วกันไปหมดฮะ
แต่เอาเฮียร้องดีๆอย่าไปไม่ได้ไข่ขาวลูก
เอ้า ก็ผม ร้องไปผมกินไปผมก็เลย
อืมมึงเป็นไข่ขาวลูกแม่ไงมึงเป็นไข่ดำลูกพ่อนะเฮีย เนี่ยมันอร่อยเนี่ยตายเลยก็สมมติว่าเพลินเนี่ยมันกินนะมันมานั่งงี้นะเพลินมันกินน้ำหมด เอฟ ซี ไม่ได้กินเนี่ย เฮียเนี่ยตัวดีเลยเฮีย
ตัวเฮียเลียเลียวครับ
<laughs>
ฟังแล้วมันแปลกๆใช่ไหมครับ
ตัวเฮียเลียวเลียวเฮียขายแล้วเหรอ
ใครสนใจพิมพ์มอลหนึ่งก็มาครับ
อืม จะพิมพ์
ตอนนี้สินค้าเหลือน้อยมากๆแล้วครับ
เหลือน้อยมากๆครับสีม่วงหมดแล้วครับ
สีม่วงหมดครับ
ใครอยากให้ลูกรักลูกหลง มาเลยค่ะ มาสั่งซื้อขนมแมวเลียแม่นองกันเลยครับเนาะลูกเนาะ เนี่ยลูกก็จะตามติดอย่างนี้ละค่ะใครที่ลูกแบบว่าโอ้จับก็ไม่ได้กอดก็ไม่ได้มาเลยค่ะมาสั่งซื้อขนมแมวเลียค่ะมานั่งก็ตะหล่อมป่อมแปมเนี่ยอย่างก็กองขี้หมาเนี่ยแหละค่ะเฮีย
อุ้ยกูอยู่เลยอยู่
<laughs> กองก็เยอะเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวถอดเสื้อลูก ก็อยู่นอกบ้านเราต้องใส่เสื้อนะคะอย่างที่แม่ตกลงไว้ โอ้เฮียยุคเก้าศูนย์เฮียจ้าบมากเลยวะ
ใช่ครับผมเป็นแมวจับครับ จับจ้องครับ
<laughs> จับจ้วงไม่ได้นะลูก จับจ้วงก็ก้าวเข้าเข้าคดีกับลูกเอ้ยครับ
โอ้ผมก็คิดไวเหมือนกันนะครับจับจ้องเนี่ยผมคิดสดๆเลยฮะ
<laughs> คิดสดๆก็จะโดนจับสดๆเลยนะครับลูกนะพอละค่ะสองซองไปแล้วโอ้เฮียตาเฮียไม่กระพริบเลย
ก็ผมชอบไหมครับผมเลยครับ
อร่อยตลอดอะเฮีย